ของคุณสุนะคะเนาะค่อนข้างเครียดนะคะช่วงนี้สามีค่อนข้างเครียดค่ะนะคะแล้วก็ จะเป็น feel เหมือนแบบ ยังไม่ได้มีอารมณ์ที่จะมีลูกอะค่ะเนาะช่วงนี้เหมือนเขาเครียดกับงานนะคะเนาะเขาเครียดกับงานนะคะเขาก็เลยไม่ค่อยมีอารมณ์เกี่ยวกับที่จะมากุ๊กกิ๊กกับเรานะคะเนาะ ถามว่ามีโอกาสไหมประมาณปลายปีหน้านะคะปลายปีหน้านะคะมีโอกาสที่จะดีขึ้นนะคะกับความสัมพันธ์นะคะคุณสุเนาะ คุณนกนะคะความรักตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะคุณนกเนาะคุณนกตอนนี้ครอบครัวดีค่ะนะคะตอนนี้มีแต่คนอิจฉานะคะเรื่องความรักของคุณนกนะคะเนาะคนรอบข้างอิจฉาค่ะแฟนรักดีลูกดีค่ะนะคะ คนมองเข้ามามองว่าเป็นครอบครัวสุขสันต์นะคะคนกำลังนินทาอยู่เลยค่ะนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะเนาะ ตอนนี้ไพ่ในมือเหลือเท่านี้นะคะเดี๋ยว ยังไงเราจะเจอกันอีกครั้งนะคะห้าทุ่มนะคะจะสุ่มตอบคำถามนะคะ กีฟแฟนเป็นทหารปีใหม่จะได้ลาไหมคะแฟนเป็นทหารนะคะปีใหม่จะได้ลาไหมจะได้ลานะคะเนาะแต่ว่าเขาอาจจะได้อยู่กับเรานะคะไม่ได้หลายวันนะคะเนาะหลักๆเลยเขาอาจจะกลับไปดูพ่อกับแม่ที่ ที่ที่อยู่บ้านนะคะเนาะอาจจะแบ่งเวลานะคะไปหาเราแล้วก็ไปหาพ่อกับแม่นะคะเนาะ เราอาจจะไม่ได้อยู่กับเขาเต็มเต็มวันนะคะเนาะ มีโอกาสได้ลาค่ะนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจด้วยนะคะพี่หอมโรงเรียนที่อยากเข้าจะเข้าได้ไหมนะคะพี่หอม อาจจะต้องใช้เงินหน่อยนะคะพี่หอมเนาะกลัวว่าจะได้แยกกับเพื่อนนะสิพี่หอมเนาะพี่หอมอยากให้ตั้งใจมากกว่านี้นะคะเนาะ มีโอกาสที่จะได้เข้าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะคะอาจจะต้องได้แยกกลุ่มกับเพื่อนนะคะเนาะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะ มีโอกาสเข้าได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่หอม คุณจีนนะคะปีหน้ามีโอกาสที่จะได้รถไหมจีนนะคะเนาะ ปีหน้าถ้ามีโอกาสที่จะได้นะคะอีกสักประมาณเดือนแปดนะคะเดือนแปดค่ะนะคะมีโอกาสที่จะได้ประมาณเดือนแปดนะคะ มิถุนากรกฎาประมาณนี้ค่ะเนาะ จะสุ่มตอบคำถามนะคะคุณแอนไพ่อยากเตือนอะไรนะคะคุณแอนไพ่อยากเตือนเรื่องคนนินทานะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะ คุณเมย์โดนหลอกให้โอนเงินค่ะจะได้เงินคืนไหม มีโอกาสที่จะได้เงินคืนนะคะเนาะแต่ว่าช้าหน่อยนะคะเนาะ ของคุณเมย์นะคะโดนหลอกโดนหลอกเรื่องเงินนะคะมีโอกาสที่จะได้เงินคืนนะคะเนาะติดตามนะคะแต่ว่าจะได้ช้าหน่อยนะคะคุณเมย์เนาะ หนูจะได้โควต้าม สี่ไหมคะจะได้แน่นอนค่ะนะคะเอ่ยเนาะ จิโกะอกหักนะคะจะได้โควต้าม สี่ค่ะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจไว้ด้วยนะคะ ก้อยนะคะนัดเงียบไปนานเลยจะมีโอกาสที่จะติดต่อกลับมาไหมก้อยนะคะคุณก้อยเขามีโอกาสที่ติดต่อมานะคะคุณก้อยแนะนำจริงๆนะคะคุณก้อยเนี่ยพื้นฐานเป็นคนสวยนะคะเนาะให้คุณก้อยนะคะแต่งหน้าแต่งตัวนิดนึงนะคะเนาะถ้าเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของเรานะคะเขาจะกลับมาเร็วขึ้นนะคะคุณก้อยพื้นฐานคุณก้อยเป็นคนสวยนะคะแต่เป็นคนไม่ค่อยดูแลตัวเองนะคะ ไม่ค่อยใส่ใจตัวเองนะคะเนาะแต่พื้นฐานเป็นคนสวยเป็นคนดีอยู่แล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะเนาะ คุณอิมนะคะแอบชอบคนนึงมีสิทธิ์ที่จะ ติดไหมคะเนาะคุณอิม มีสิทธิ์ที่จะติดนะคะคุณอิมแต่ว่าให้ระวังคำพูดนิดนึงนะคะเวลาอยู่ใกล้กับคนที่เราชอบนะคะจะมีคำพูดแปลกๆออกมาค่ะนะคะแล้วเขาจะงงๆกับคำพูดของเรานะคะคุณ คุณอิมนะคะ ให้ระวังคำพูดนิดนึงนะคะเวลาอยู่ใกล้กับคนที่เราชอบอ่ะเราจะชอบตื่นเต้นนะคะเราจะชอบพูดอะไรแปลกๆนะคะ เขาจะงงๆนิดนึงอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจด้วยนะคะคุณปลายเพื่อนในห้องชื่อนายรู้สึกยังไงกับเราคะ รู้สึกดูเราอยู่นะคะเนาะรู้สึกดูเราอยู่นะคะดูในที่นี้หมายความว่าแบบกำลังคุ้นคิดอยู่ว่าเราเป็นคนยังไงลักษณะนิสัยยังไงนะคะเนาะแต่หลักๆแล้วก็รู้สึกดีแหละค่ะเนาะรู้สึกปลดล็อกกับความรู้สึกนะคะเนาะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะคุณเต้ยนะคะแฟนจะนอกใจเราไหมคะช่วงนี้เขาดูแปลกๆนะคะ แฟนนะคะตอนนี้ไม่นอกใจนะคะช่วงนี้เขารู้สึกแปลกๆนะคะเขาเครียดเรื่องการเงินนะคะเนาะคุณเตยเนาะ ตอนนี้เขาเครียดเรื่องการเงินค่ะแล้วก็ การเงินเขาตอนนี้ค่อนข้างที่ต้องต่อสู้กับอุปสรรคเยอะมากๆเลยนะคะของคุณเตยนะ ตอนนี้ไม่มีเรื่องมือที่สามค่ะ ตอนนี้มีแค่เรื่องเงินนะคะเนาะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจกันไว้ด้วยนะคะตอนห้าทุ่มเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจไว้ด้วยนะคะเราจะเจอกันอีกนะคะตอนห้าทุ่มเนาะตอนนี้เดี๋ยวถามหมดในไพ่นี้นะคะเดี๋ยวจะลงแล้วนะคะ ริบบิ้นนะคะอยากกลับมาคบกันกับแฟนเก่าล่าสุดไหมคะจะได้กลับมาคบไหมนะคะเขาแอบส่องเราอยู่นะคะเนาะได้กลับมาคบแน่นอนค่ะในอนาคตนะคะ เร็วที่สุดประมาณห้าเดือนนะคะริบบิ้น หยกนะคะวันนี้ แฟนทำหนูร้องไห้ค่ะเขาจะเลิกกันกับหนูไหมคะเนาะเขาทำยังไงให้ร้องไห้เอ่ยนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องมือที่สามนะคะ หยกนะคะปัญหาเรื่องมือที่สามค่ะมีโอกาสที่จะได้เลิกกันสูงมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะมีโอกาสค่ะเนาะ มีเรื่องมือที่สามเข้ามานะคะเนาะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะ ปลายนะคะแม่จะเปลี่ยนนิสัยไหมคะปลายแม่จะเปลี่ยนนิสัยไหม ถามว่าแม่จะเปลี่ยนนิสัยไหมนะคะขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยนะคะปลายเนาะ อ่าช่วงนี้เขาโกรธหงุดหงิดอารมณ์เสียบางวันอารมณ์ดีบางวันอารมณ์ร้ายนะคะเนาะมันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมเราด้วยนะคะปลายเนาะ เขามีปัญหาเรื่องการเงินนะคะถ้าเขาถ้าเราขอเงินเขามากๆอะค่ะเนาะเราเขาก็จะอารมณ์เสียหงุดหงิดนะคะแล้วเราขอเงินนะคะเราไม่ค่อยได้ เอาไปใช้ในทิศทางที่ดีสักเท่าไหร่นะคะสำหรับเขามองเข้ามานะคะเนาะเราต้องเปลี่ยนนิสัยด้วยนะคะไม่ใช่อยากจะให้แม่เปลี่ยนนิสัยอย่างเดียวนะ ลองถามเขาว่าอยากให้เขาไปในทิศทางไหนนะคะจะได้ทำอะไรให้ถูกใจเขานะคะเขาจะได้อารมณ์ดีนะคะ คำถามสุดท้ายแล้วนะคะเนาะ คุณไอซ์นะคะแฟนที่เพิ่งเลิกกันไปเขามีโอกาสที่จะกลับมาไหมนะคะมีโอกาสที่จะกลับมานะคะอีกประมาณเจ็ดเดือนข้างหน้าค่ะตอนนี้เขาวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องงานอยู่นะคะเนาะ แพมจะติดมหาลัยไหมนะคะคำถามสุดท้ายนะคะแพมจะติดมหาลัยไหมเนาะ จะติดนะคะแพมจะติดไหมมหาลัยในใจไหมนะคะจะติดนะคะเนาะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนห้าทุ่มนะคะเนาะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนห้าทุ่มต้องรีบไปแล้วนะคะเนาะ ยังไงเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนห้าทุ่มเนาะ วันนี้เจอกัน อีกครั้งหนึ่งตอนห้าทุ่มนะคะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะ คำถามนะคะเขียนคำถามเข้ามาแล้วเขียนชื่อข้างหน้าคำถามด้วยแล้วก็ไม่ถามคำถามซ้ำนะคะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยค่ะนะคะ ต้องไปแล้วค่ะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนห้าทุ่มนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการกดติดตามนะคะเนาะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะเจอกันห้าทุ่มนะคะ